สำหรับใครที่อยากสอบรับราชการติดในรอบแรกและได้บรรจุเลยในรอบนี้ ลองฟังคนที่เขาได้บรรจุ ในรอบแรกที่เขาสอบมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วคือจะเหมือนเหมือนกันเลย คือว่าเขาไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียส ในการอ่านหนังสือนะคะ แต่ถามว่าเขาอ่านไหมเขาอ่าน เขาตั้งใจ นะคะ แต่ว่าไม่ได้เครียดจนเกินไป นี่คือเรื่องจริง และเขามีเป้าหมายนะคะ ว่าเขาต้องสอบให้ได้นะคะ สอบให้เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ หรือบางคนมีเป้าหมายว่าจะสอบให้ได้เลยภายในปีนี้ เมื่อเขามีเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ย ดังนั้นในการเตรียมความพร้อมเนี่ย เขาจะเตรียมก่อน แล้วคนที่มีเป้าหมายนี่ไม่ใช่แค่เพิ่งตั้งเป้าหมายนะคะ เขามีความฝันมีความหวังและมีเป้าหมายมานานแล้ว บางคนถึงกับอ่านเก็บ ติวเก็บ มาเป็นปีก็มี นะคะ อันนี้ก็คือจากที่ลองถาม ท่านผอ.ท่านหนึ่ง ท่านจะสอบรองผอ.เขต ท่านไปติวแล้ว ท่านอ่านหนังสือแล้ว ถามว่าท่านมีคุณสมบัติ พร้อมที่จะสมัครหรือยัง ยังนะคะ นี่คือคนที่มีความพร้อมค่ะ เขามีความฝัน เขามีเป้าหมาย และเขาลงมือปฏิบัติ มาเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย พอถึงวันหนึ่งที่เขาพร้อม เขามีคุณสมบัติ พร้อมที่จะสอบแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะสอบรับราชการได้เลยในครั้งนั้น และได้บรรจุเลยในบัญชีนั้น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการสอบในตำแหน่งนั้นๆค่ะ ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จ อยากสอบเข้ารับราชการให้ได้ภายในรอบแรกและรอบเดียวเท่านั้น คุณจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเตรียมความพร้อมจนเป็นนิสัย และเป้าหมายของคุณก็จะมาถึงได้แบบง่ายๆเลยนะคะ